ขอยกตัวอย่างนะครับผม นายแจ็คนะครับขับรถไปตามเส้นทางนะครับ แต่ระหว่างขับรถนายแจ็คได้ใช้โทรศัพท์นะครับ มีการพูดคุยโทรศัพท์ด้วย ทำให้นะครับเกิดการเผลอเลอนิดนึงนะครับ แล้วก็รถของนายแจ็คไปเฉี่ยวชนกับรถนายโฟเดนนะครับ หลังจากนั้นนะครับรถนายแจ็คก็ไถลลงข้างทางนะครับ ไปเฉี่ยวชนครับ นายฮาแลนด์นะครับนายฮาแลนด์นะครับ ซึ่งเดินอยู่บนฟุตบาทนะครับ ก็ได้รับการบาดเจ็บด้วยนะครับ ผมเหตุการณ์นี้นะครับ แน่นอนนายแจ็คเป็นคนผิดนะครับ ขับรถโดยประมาทนะครับผมแต่ว่านายแจ็คทำประกันชั้นหนึ่งไว้อยู่นะครับ แน่นอนก็คือ ประกันตัวนี้จะคุ้มครองรถของนายโฟเดนนะครับที่นายแจ็คไปเฉี่ยวชน แล้วก็คุ้มครองนะครับ ของนายฮาแลนด์นะครับที่เดินอยู่บนฟุตบาทนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกนะครับผม ขออนุญาตเจ้าของภาพนี้นะครับ และก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต และก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผม แน่นอนนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับตัวเองและคนในครอบครัวถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะชดเชยและบรรเทาความสูญเสียในครั้งนี้ได้นะครับ ด้วยวิธีการคือทำประกันภัยรถยนต์ไว้นะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ในการที่จะชดเชยความสูญเสีย และบรรเทาความสูญเสียในครั้งนี้ได้นะครับ โดยเลือกทำประกันภัยรถยนต์นะครับ ในประเภทที่ใช่และก็เหมาะสมสำหรับตัวเราเองนะครับผม ท่านใดมีข้อสงสัยมีข้อสักถามสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมในคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ